สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับช่องสัตว์เลี้ยงบ้านนานะครับ วันนี้ผมจะพามาชม กรงนกยูงผมครับ วันนี้ มาได้จังหวะพอดีครับ กำลังโชว์ตัวเมียอยู่เลย ครับ อันนี้เป็นนกยูงขาวนะครับ จะไม่ค่อยมีสีสัน นะครับ แต่จะงาม ในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เก็บหางเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้เป็นตัวเมียอินเดียครับ สีปกติ ครับ อันนี้ก็จะ เป็นอาหารนะครับที่ให้ มีข้าวโพดก็อาหารนกครับ เบื้องต้นก็ ประมาณ3ฟอง ครับ กำลังไข่ได้3ฟอง ก็ต้องมารอลุ้นเชื้อกันอีกทีหนึ่งครับว่า จะเป็นยังไงครับ ข้างๆก็จะเป็น yellow ครับ ถัดไปก็เป็น golden ครับ ถัดไปก็เป็นไก่ครับ แต่ yellow ยังไม่ค่อยคึกเท่าไหร่ครับ ยังจะต้อง ค่อยๆ เสริมสร้างกันไปก่อนครับ แต่ก็เริ่มจีบสาวละ ครับ ต้องหาตัวเมียมาเพิ่มแน่นอนครับผม ครับ อันนี้ก็กล้วยครับยังไม่ได้ตัดออก เผอิญมันมาออกข้างในก็เลยปล่อยให้มันออกไปก่อนครับ ครับ อันนี้ก็ช่วง ที่แม่พันธุ์กำลังไข่ผมก็จะใช้เป็นอาหารนกเอี้ยงครับ แล้วก็ข้าวโพดครับ อันนี้ต้องให้เป็นประจำอยู่แล้วคือฟ้าทลายโจรให้เรื่อยๆครับ หญ้าก็แทบจะไม่เหลือแล้วครับเนี่ย ครับ อันนี้ก็จะเป็น ช่วงนี้เมษาครับ เดี๋ยวว่าจะ ทำกรงอีกรอบหนึ่งอยู่ครับว่า จะทำในรูปแบบไหน ครับ อันนี้เป็นอินเดียตัวเมียผม ครับ อันนี้ตัวผู้ ครับ ก็จะกรงก็ประมาณนี้นะครับ ครับผม ก็พยายาม รักษาสีให้สะอาดครับ พยายามทำกรงให้สะอาดเพื่อไม่ให้หางสกปรก ครับ นะครับพยายาม ให้เป็นสีขาว ครับผม ไม่เชื่องให้จับได้ครับ แต่ก็ ไม่ถึงขั้นบินหนีครับผม อันนี้ก็เลี้ยงไว้ครับ ช่วงนี้ จะเข้าฤดูร้อนแล้วครับ ผ้าที่เอาปิดกันฝนก็เริ่มทยอยเอาออกครับ ให้เหลือแต่พวกสแลมพอบังลมไม่ให้ลมโกกแรงเกินไปครับ เยลโล่ ก็ยังไม่ไข่ครับ โกลเด้นก็ยังไม่ได้ต้องรอลุ้นอีกสักพักหนึ่ง ครับผม ฝากพี่ๆช่วยติดตามช่องผม กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม แล้วเดี๋ยวผมจะ <coughs> มาแลกเปลี่ยน ความรู้ที่ผม ได้ศึกษามากับพวกพี่ๆอีกทีหนึ่งนะครับผม ผมจะเน้น เรื่องของ การใช้ธรรมชาติรักษานะครับผมยังสมุนไพร อย่างเงี้ยครับจะไม่ สัตว์เลี้ยงของผมทุกตัวจะไม่ทำวัคซีนแล้วก็จะไม่มียาปฏิชีวนะ เข้ามาเกี่ยวข้องเลยครับผม ครับ ครับผมขอบคุณครับ